เรื่องนี้ไปดูต้มยำพุงปลารสเด็ดเด็ดโดนใจเชียวชื่ออนุภาพสมนรันะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานด้าธุรกิจุกเฉิปฏิบัติงานที่งานอุบัติเหตุในจุดเฉลิมโรงพยาบาลหนองสพองจังหวัดขอนแก่นครับมีงานเลี้ยงนะครับที่โรงเรียนจัดงานเลี้ยงคุณครูทั้งหลายก็จัดของชอบให้ครูใหญ่พุงปลาช่อนครับแกเป็นเซียนกินพุงปลาช่อนเลยน่ะนี่ครับท่านต้มยำพุงปลาครับ เสียเกือบเสียงบุคลิกเล่นเอาของชอบประวางต่อหน้าไม่คิดอะไรแล้วคับทั้งนี้ไม่เกรงใจแล้วนะเอาเลยโอ้โหนานชดวงเลยโอ้โหเห้เห็นแล้วหิวโอ้หกินเข้าไปแล้วเออเจอของดีแล้วอันนี้เป็นรายงานลับนะครับปลาตัวนี้มันเป็นปลาทุกซนครับมันไปกินทุกอย่างทุกอย่างใช้แล้วครับที่ลอยมาตามน้ำเข้านะครับ ตายแล้วอาการเหมือนเขี้ยวไม่ออกไมนเหมี่ยวหรเฮ้ยเราเดินผุ้งปแล้วแค่นี้มันคันละางมูอแล้ววะโอ้ยต้องคควนาแล้วล่ะมันไม่ใชผุ้งปลายมันเป็นผุงยางผุงยางชั้นดีเขี้ยวยังไงก็ไม่ขาดซะด้วยสิโอ้โหต้องถอดแว็กเขี้ยวกันเลยโอ้ท่านครับอย่าพยายามเลยครับท่าน ทั้งบดทั้งขยี้เคียวซ้ายเคี้ยวขวาต้องไปออกยังไงบ้างนอืมข้าวใหญ่อ่ะเขาเคี้ยวนานอย่างงี้แหละเขาเป็นเซียนพุ้งปลาคนที่เป็นเซียนเนี่ยนะเขาจะค่อยค่อเคี้ยวค่อยคกินเพื่อซึมซับรสชาติของมันเหมือนเซียนวายเห็นไหมเซียนวายเขาจะไม่กินทีเดียวหมดแก้วเล เขาก็จะค่อยๆกินค totally oh, like oh, you hmm. oh, oh, mm ่อยๆกินแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แล้วเขียวให้ตายก็ไม่ขาดมันถุงยากท่านครับมีอะไรต้องเพิ่มเติมรสชาติอีกไหมครับอ๋อครับครับครับโอ้รสชาติไม่ตรงเน้นเน้นเต็มปากอยู่นี่เลยอะไรวะกระชอนนี่ครับท่านคุ้งกาะชอนของมันเป็นอย่างีงวะเนี่ย เอาแล้วนน่นดึงออกมาแล้วหน,น้าโอ้โหออกมาเป็นสายเลยโลท่านคงไปช่อนหรือเปล่เนี่ยไม่ใช่แล้วครับท่านรัน่นมันอะไรถุงยางครับ เราคงเลิกเป็นเสียแล้วล่ะครับแค่ได้ยินก็จะอ้วกแล้วชอบทานชอนมากเป็นปลาคาร์ฟแล้วก็ตักปลาเขียวดูน้เขียวไม่ขาดไข่ปลาดุก็เป็นสะโพกปลาสีชมพูนะครับเป็นท์ถุงยางนมหม่ปอปลาบปอนั้นต์ในดูใกล้ดีสอนเมื่อใช้แล้วก็จะทิ้งถุงไปใกล้ปลาปลาเกลียวใส่งถุงยางให้ปลากินอย่างนี้ไม่ดีนะมันเหนียว ขอขอบคุณคุณอนุภาพสมีนางพนักง,งานเวชกิจฉุกเฉินโรงพยาบาลหน,นองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเจ้าของเรื่องถุงยางไม่ใช่พุงป่า